แม่แม่พ่อพ่อบ้านไหนเจอแบบนี้บ้างคะ ลูกถือของกินทีไรกระจกเต็มไปด้วยคราบนิ้วมือทุกทีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำมัน คราบเศษอาหาร บ้านเราเนี่ยเป็นประจำเลยค่ะ นี่ค่ะ หลักฐานความซนของลูกๆ คราบมันเอ่ยคราบอาหารเอ่ยเพียบ จะใช้น้ำยาเช็ดกระจกที่เขามีขายทั่วไป ก็กลัวว่าจะมีสารเคมีตกค้าง แถมกลิ่นยังแรงอีกด้วย แล้วถ้าเกิดฉีดฉีดไปแล้วแบบกระเด็นเข้าตาอีก โอ้ยอันนี้ไม่โอเคเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาแชร์สูตรน้ำยาเช็ดกระจกที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก ปลอดภัยสำหรับผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ใช้วัตถุดิบง่ายๆ ที่หาได้ในบ้านเลยค่ะ เราก็เตรียมวัตถุดิบตามนี้เลยนะคะทุกคน เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเทน้ำเปล่านะคะ1ถ้วยตวงลงในชาม น้ำเปล่านะคะ เราจะใช้เป็นฐานสำคัญของสูตรเรานะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ครึ่งถ้วยตวง ช่วยให้กระจกเนี่ยใสมากขึ้นค่ะ แล้วแถมเวลาเราฉีดนะคะ แล้วเราเช็ดเนี่ยก็จะทำให้น้ำยาตัวนี้แห้งไวขึ้นค่ะ น้ำส้มสายชู1/4ถ้วยตวง น้ำส้มสายชูเนี่ยจะเป็นตัวช่วยสำคัญนะคะ ในการกำจัดคราบแล้วก็ฆ่าเชื้อไปในตัวด้วย แล้วก็ออย1ช้อนชา ออยนะคะจะช่วยเคลือบกระจกให้เงางาม แล้วก็ลดการเกิดฝ้าด้วยค่ะ แล้วก็หยดน้ำยาล้างจานไป 4-5 หยดนะคะ น้ำยาล้างจานเนี่ยเราไม่ได้ใช้เยอะนะคะ แต่ว่ามีส่วนสำคัญในการขจัดคราบสกปรกนะคะ แล้วก็คราบมันค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วก็เทใส่ขวดสเปรย์เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายสุดๆไปเลย เราจะมาลองทำความสะอาดกระจกกันเลยนะคะ เราก็จะฉีดรอบแรกไปก่อนนะคะ ฉีดให้ทั่วกระจกเลยนะ แล้วเราก็ใช้ผ้าสะอาดนะคะ เช็ดวนๆๆๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มีคราบฝังลึกนะคะ เช็ดไม่ออกนะ เราก็เอาน้ำยาเนี่ยมาฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เช็ดวนๆๆๆค่ะ เอาให้ออกให้หมดเลยค่ะ รอบที่2นะคะ เราก็ฉีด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 ให้ทั่วกระจกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ผ้าสะอาดนะคะ เป็นผ้าแห้งนะ เช็ดปาดลงแบบนี้ค่ะ การเช็ดปาดลงแบบนี้นะคะ จะทำให้กระจกไม่เกิดคราบจากผ้าค่ะ แล้วก็ทำให้กระจกใสขึ้นด้วยค่ะ ว้าว ใสกิ้งเลยค่ะทุกคน เห็นไหม คราบต่างๆก็หายเกลี้ยงเลยค่ะ แถมกระจกเนี่ยก็ยังมีความเงาด้วยนะคะ แบบนี้เนี่ยลูกจะมือเปื้อนแล้วเอามาป้ายกระจกอีกกี่รอบก็ไม่ต้องกังวลแล้วล่ะค่ะ น้ำยาตัวนี้นะคะ นอกจากจะเช็ดกระจกได้แล้วเนี่ย เราลองเอาน้ำยาตัวนี้ไปเช็ดที่เตาแก๊สที่มีคราบน้ำมันจากการทำอาหารนะ เราก็จะฉีดให้ทั่วแบบนี้เลย โอ้โห สะอาดเลยค่ะ คราบมันหายไปหมดเลย แถมยังเงาขึ้นอีกด้วยนะคะ ส่วนด้านข้างกำแพงที่เป็นกระเบื้องนะคะ ก็โดนน้ำมันกระเด็นเหมือนกัน เราก็จะลองฉีดแล้วก็เช็ดดู ก็สะอาดเอี่ยมเหมือนกันค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็น ที่ดูดควันเนาะก็จะมีคราบน้ำมันสะสมเยอะมากเลยนะคะ โอ้โห ดีขึ้นเยอะเลยค่ะทุกคน ใครที่มีเครื่องดูดควันนะ ลองดูเลยนะคะ นี่มดค่ะกำลังเดินไต่อยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะฉีดมดดูนะ โอ้โห ฉีดไปนี่มดตุยเลยค่ะ เป็นน้ำยาที่สารพัดประโยชน์จริงๆ แค่เราใช้ของง่ายๆที่หาได้ในบ้าน ก็ได้ทั้งน้ำยาเช็ดกระจก แถมเป็นน้ำยาสารพัดประโยชน์ ปลอดภัย เอาไว้ใช้ในบ้านได้ยาวๆเลย ไม่ต้องเสียเงินซื้อน้ำยาที่มีสารเคมีเลยค่ะ ไปลองทำดูนะคะ ใช้ได้ผลดีจริงๆ